รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้ตื่นเช้า ตื่นตั้งตี 4นะ เพราะเมื่อคืนหลับไปเร็วมากแล้วก็เลยตื่นเช้ามา ใช่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเพิ่งกินข้าวค่ะ ทำไงให้น่ารัก <laughs> ไม่อาบน้ำ <laughs> ล้อเล่น พี่ยังไม่ได้นอนเลย <laughs> ใช่ไหมปกติตอนนี้ยังไม่นอนเลยล้อเล่น <laughs> ปกติก็นอนดึกนะ อาบน้ำหรือยัง อาบแล้วหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าง่วงอยู่ เนี่ยช่วงเนี้ยชอบทำท่าแบบเนี้ย แล้วก็แบบ <laughs> ยับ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  ส้มกับมะม่วงชอบอะไร ชอบส้ม มะม่วงก็ชอบนะ แต่ว่า ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ <laughs> แต่ลุงชอบแชมๆนะ <laughs> ชอบทุเรียนไหม ถ้าซื้อให้ก็ชอบนะ <laughs> ล้อเล่น <laughs> ก็กินได้หมดนะ หนูชอบผลไม้ คิดยังไงเมื่อเห็นเจดาครั้งแรก ต้องคิดยังไงอะ <laughs> ก็คิดว่า น้องคนนี้หน้าเหมือนยูนิคอร์นเลย ใช่ แล้วทำไมน้องคนนี้แก้มเยอะจัง แปรงฟันยัง แปรงฟันแล้ว แต่ยังไม่ได้อาบน้ำ แว่นน่ารัก แว่นน่ารักแล้วคนใส่ไม่น่ารักเหรอ วันอาทิตย์นี้กลับหอแล้วป่ะ หืม จริงเหรอ <laughs> จริงเหรอ วันที่เท่าไหร่นะ <laughs> ไม่รู้ ทำไมอองออง น้องไม่ตื่นดี <laughs> Hello baby Sham Sham, how are you today? I'm fine, thank you, and you? <laughs>
Wow.
6 แอคเราจะคิดแอคไหนดี ผมยุ่งเลยเนี่ยวันเนี้ย <laughs> 1 2 3 4 5 <laughs> ครบแล้ว เด็กวัยกำลังโตต้องกินเยอะๆนะ โอ้จริงด้วย เราต้องกินข้าวเยอะๆ แต่ว่าตักข้าวมาหนึ่งจานยังกินไม่หมดเลย ช่วงนี้ชอบกินนม กินนมเยอะมาก นมถั่วเหลือง แชมพูลองเปิดเพลงหน่อย เปิดทำไม อุ๊ย อะไรติดอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> มาได้ไงไปเลย เปิดทำไม เดี๋ยวก่อนต้องจัดทรงก่อน เห็นไหม <laughs> อะไรได้แล้ว เราต้อง ค่อยเปิด ใครบอกให้เปิดหน้าม้าเดี๋ยวตีเลย <laughs> มันชักจะสนุก ทุกคนแดดยามเช้าก็แบบนี้แหละ เพื่อวิตามินนะคะ เราต้องตื่นมารับแดดเยอะๆ เริ่มร้อนแล้วเนี่ย <laughs> แต่ตอนนี้น่าจะเกรียม ก็สบายดีนะ ก็อุ่นๆ <laughs> แสบตาไปเลยทีเดียว ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ ที่แปลว่าได้ อย่าเปิดหน้าม้าบ่อยจะตายเพราะความน่ารัก <laughs> ฟุบ ก็คือจะสะท้อนกับแดดเลย <laughs> วันนี้ลงรูปอะไรดีนะ ลงรูปชุดนี้ได้นะ อย่าท้านะ ลงแน่นะ <laughs> แอบรักคนในจอครับ ในจอไหนไหน ไหน ไหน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  ไม่เห็นมีเลย ในจอมีคนด้วยเหรอ <laughs> เราไม่ใช่คนนะ <laughs> เราไม่ใช่ คนแต่เป็นนางฟ้า นางฟ้าแต่ไม่มีปีกค่ะ เติมปีกด้วยนะ <laughs> เฮ้ย ชื่อแพมไม่ใช่คนชื่อแพมคือนางฟ้า อะไรเนี่ย ทุกคนชมแบบนี้ก็เขินสิ นางฟ้าแห่งการอาบน้ำ พูดดีนะ เดี๋ยวให้แชมพู1ขวด <laughs> แจกฟรีจ้า แจกฟรี <laughs> นางฟ้า เป็นนางฟ้า นางฟ้าที่คือ ชื่อนี้ก็ได้นะ อ้าวหิวข้าวแล้ว ไข่พะโล้ น้อง ข้าวเปล่า <laughs> เมื่อกี้กินข้าวเปล่า <laughs> อ๋อ เอเชียเฟสอะเหรอ แชร์ได้นะคะคลิปใน TikTok ของแชมพูเอมีตั้ง3คลิปเลยนะ
머리부터 발끝까지 다 사랑스러워. 네가 나의 여자라는 게 자랑스러워. 기다림이 즐겁고 이제 공기마저 달콤해. 이렇게 너를 사랑해.
แชร์ได้ค่ะ กดไลค์กับคอมเมนต์ก็ได้นะ <laughs> ดูแชมแชมเต้น 1,000 ครั้งปลดล็อก skill ทองคำ <laughs> เพลงอะไรอ่ะ อ๋อ เพลงที่เต้นใช่ไหม หนูยังไม่รู้ชื่อเพลงเลย แต่ว่าชอบเพลงนี้ก็เลยเต้น ใช่ ตอนนั้นจำได้ว่าเลือกเพลงอยู่แบบส่งลิงก์ให้กับตัวเองแบบว่าเยอะมากว่าแบบเราจะเอาเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ แต่ว่าสรุปก็ได้3เพลงนี้มาค่ะ แต่ว่าชอบเพลงที่ทุกคนชอบอะมากที่สุด และทุกคนชอบด้วย ตอนแรกก็นึกว่าแบบว่าทุกคนจะไม่รู้จัก แต่ทุกคนบอกว่าเป็นเพลงที่นานมากแล้วใช่ไหม ดูสิ ว้าว 11 โมงแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาคุยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญวันนี้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย Good night ค่ะ <laughs> อยากจะบอกว่าเป็นสายซับที่ดีเสมอนะ บ๊ายบาย หนูก็เหมือนกันนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่ตรงนี้เสมอ กดแล้วนะ ต้องไปแหละ บาย <laughs> แชร์ได้ค่ะ กดไลค์กับคอมเมนต์ก็ได้นะ <laughs>